ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอันดับต้นๆของเอเชีย โดยเฉพาะอุบัติเหตุจากท้องถนนในช่วงวันหยุดเทศกาลต่างๆของประเทศไทย การเสียชีวิตจากอุบัติเหตุส่วนมากได้เกิดขึ้นจากการที่ผู้ประสบอุบัติเหตุไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้ทันเวลา ทำให้เกิดการสูญเสียโดยใช่เหตุ ที่โรงพยาบาลศุภมิตร เราเชื่อว่าทุกวินาทีของผู้ป่วยฉุกเฉินนั้นมีค่า และเข้าใจถึงความต้องการของผู้ป่วยฉุกเฉิน เราจึงได้พัฒนาบริการแผนกผู้ป่วยฉุกเฉินให้พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เราพร้อมบริการผู้ป่วยด้วยทีมแพทย์ ทีมพยาบาลวิชาชีพ และรถพยาบาลฉุกเฉิน เรามีเทคโนโลยีเพื่อช่วยในการวินิจฉัยโรคอย่างรวดเร็ว แม่นยำ ผ่านเครื่อง 128 สไลซ์ CT ที่สามารถตรวจหาความผิดปกติของร่างกายได้ครบทุกระบบ เพื่อผลการตรวจวิเคราะห์ที่ถูกต้องแม่นยำ เครื่อง CT 128 สไลด์ สามารถวินิจฉัยโรคและการรายงานผลได้อย่างรวดเร็ว เป็นการบริการของโรงพยาบาลที่ไม่เจาะจงเฉพาะฉุกเฉิน เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ใช้บริการของเราที่แผนกอุบัติเหตุเราพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง โดยทีมแพทย์ ทีมพยาบาลที่พร้อมช่วยเหลือผู้ป่วยทั้งภายและภายนอกโรงพยาบาล เพื่อมอบความหวังให้กับผู้ป่วยอุบัติเหตุ เพราะเราเชื่อว่าทุกวินาทีนั้นมีค่ากับทุกๆคน โรงพยาบาลศุภมิตร มิตรดีที่คุณอุ่นใจ